สวัสดีจ้า สวัสดีจ้า ตาชนบทมาแล้วมาแล้ว <laughs> ได้นั่ง คุยกันแล้วติดใจเนาะเพื่อนๆไลฟ์สดแล้วติดใจไลฟ์สดมันดีอย่างนี้นี่เอง <laughs> ไลฟ์สดมันดีอย่างนี้นี่เองเพื่อนๆเนาะ วันนี้ ลมแรงแต่อากาศก็ดีเย็นดี <laughs> วันนี้ตาตั้งกล้องหันไปทางบ้านนะเพื่อนๆถ้าเกิดแฟนมาก็เห็นพอดีไม่เหมือนวันนั้น <laughs> แล้วตรงนี้หญ้ามันก็ไม่สูงนะ หันเข้าหาบ้านดีกว่า <laughs> เพื่อความปลอดภัยเดี๋ยวกลับมานั่งอยู่ดูข้างหลัง <laughs> วันนี้ตาก็ไม่มีอะไรหรอกเพื่อนๆนี่ อ๋อมากินใต้ร่มแอปเปิล อะไรนะ ตำผลไม้รวมยังไม่ได้นะวันนี้ขอกินผลไม้รวมเฉยๆก่อนยังไม่ตำ <laughs> มากินกันคุยกัน ไลฟ์สดแล้วอยากรู้อะไรก็ถามมานะโอ้ยถอดหมวกดีกว่ามันอยู่ในร่มแล้วยายตาเพิ่งสระผมมา ไม่มีอะไรหรอกเพื่อนๆวันนี้ยายตาแค่มาแบบอะไรนะ ยายตา พูดจริงๆเหอะยายตานะที่ว่าเล่าก็เล่าให้ฟังแล้วเรื่อง YouTube แล้วยายตาเคยดู YouTube ของคนอื่นๆนะเขาก็บอกเขาเคยพูดว่าอะไรนะถ้าชอบก็ฝากกดติดตามกด ไลค์กด Subscribe อะไรนั่นน่ะนะเพื่อนๆยายตาก็ไม่รู้เรื่องหรอกว่าเขา หมายความว่ายังไงเนาะ นี่แหละเพิ่งเมื่อวานซืนนี้แหละยายตามารู้เพิ่งมารู้เนาะ นั่นแหละเพิ่งมารู้ว่ากดไลค์กด Subscribe อะไรยังไงบางทียายตาดูวิดีโอคนอื่นน่ะ บางทียายตาดูคลิปคนอื่น แล้วเขาก็บอกว่า ทำไมต้อง ไม่ชอบทำไมต้องกด dislike อะไรอย่างนี้นะยายตาก็ อะไร dislike มันอะไร subscribe กดไลค์อะไรยังไงยายตาไม่รู้นะนี่ยายตาเพิ่งมารู้วันสองวันนี้ ทีนี้ยายตาไม่รู้นะอันนี้ยายตามโนไปเองนะมันใช่หรือไม่ใช่ก็ไม่รู้นะ ที่ว่ากดไลค์มันก็มันใน YouTube มันจะมีแบบนี้กับแบบนี้ใช่ไหมเพื่อนๆนั่นแหละ แต่ยายตามโนไปเองว่ากดไลค์มันเป็นอย่างนี้กด dislike มันเป็นอย่างนี้นะใช่ไหมอย่างนี้อย่างนี้ใช่ไหม นั่นแหละแล้วยายตาดูก็เห็นมีเพื่อนบางคนเขาก็บอกว่าทำไมต้องมากด dislike ด้วยอะไรเงี้ยเขาก็แบบคนเจ้าของ YouTube นะเขาไม่ชอบอะไรอย่างนี้นะเจ้าของ YouTube นะยายตาก็มีเหมือนกันเพื่อนๆไม่ใช่ต้องมีแต่เขานะมีแบบนี้แต่ยายตารู้แต่ว่า แบบนี้ดีแบบนี้ไม่ดีนะยายตารู้แต่ว่า like dislike อะไรนี่ยายตาไม่รู้ ยายตาก็มีแบบนี้แบบนี้ที่ว่าไม่ดีนะ นั่นแหละ เยตาของเยตาก็มีแต่เยตาไม่โกรธเขานะเพื่อนๆไม่โกรธเขาหรอก เยตาดีใจด้วยซ้ำเพราะว่า ยังไงเพื่อนๆเยตาบอกแล้วว่าเยตาไม่รู้ไม่มีความสามารถที่จะทำให้คนทั่วโลกชอบเราได้หรอกแต่แล้วเยตาก็ดีใจนะที่เขาทำแบบนี้เขาว่าก็เพราะว่าเขามาดู YouTube ของเราไงเพื่อนๆที่เขาทำแบบนี้ไม่ใช่ว่าเขาไม่ชอบไปหมดทุกอย่างหรอกเขาอาจจะชอบเขาอาจจะไม่ชอบแบบ บางทีที่เราพูดหรือว่าบางทีเขาก็อาจจะชอบที่เราถ่ายวิดีโอเร็วไปหรือว่าอะไรไปอย่างนี้นะเราก็อย่าไปตีภาพโดยรวมอะเนาะเขาแค่ไม่เขียนมาเขาแค่แบบนี้เขาอาจจะว่าเราถ่ายภาพเร็วไปหน่อยช้าไปหน่อยพูดมากไปหน่อยอะไรอย่างนี้นะอันนี้คือเขาไม่ชอบนะแต่เยต้าไม่ได้เยต้าดีใจด้วยซ้ำเพราะว่า <laughs> มีคนมาดูเยอะ <laughs> แล้วก็ไอ้เรื่องที่พูดอีกนะที่ว่ามีเพื่อนเยต้าไม่ได้โกรธนะเพื่อนถ้าคนนั้นที่ว่าเยต้า พูดซ้ำๆซากๆหรือว่า อะไรนะที่ว่าอะไรนะอีกนะหัวเราะ เกินไปอะไรนี่เยต้าก็ ถ้าเพื่อนคนไหนที่เขียนเม้นมาที่ว่าเยตาแบบนั้นนะเยตาก็ตอบเขาไปแล้วนะแต่ว่าเยตาก็ไม่ได้โกรธนะเยตาดีใจด้วยซ้ำนะเพื่อนๆเพราะว่า ดีใจที่เขามาดูเราไงเพื่อนๆเยตาไม่โกรธนะ นั่นแหละแต่เยตาก็ตอบเยตา ก็ตอบเขาไปแล้วเยตาก็เขียนไปอย่างที่ว่าเยตาว่านั่นแหละเขาไม่ชอบเสียงหัวเราะเยตาก็บอกว่าเขาชอบภาพของเราชอบวิดีโอแต่เขาไม่ชอบเสียงหัวเราะนั่นแหละ เยตาก็ไม่ได้โกรธนะแค่มาเล่าสู่กันฟังเฉยๆเนาะ นั่นแหละเยตาไม่เคยโกรธใคร <laughs> นะจริงๆเพื่อนๆเยตาแค่มาเล่าสู่กันฟังเฉยๆแต่เยตาไม่โกรธแล้วก็ไอ้คน อันนี้ อย่างนี้ dislike อย่างนี้ dislike อย่างนี้กดไลค์ใช่ไหมเพื่อนๆยายตามโนไปเองนะแต่ไอ subscribe นะ subscribe หรือ subscribe หรืออะไรนะไม่รู้นะ subscribe นั่นแหละ subscribe นั่นแหละยายตาก็ อันนี้ก็มโนไปเองนะ <laughs> ไม่รู้ว่าจริงหรือเปล่า ใช่กดติดตามไหมเพื่อนๆถ้าใช่ช่วยบอกยายตาด้วยนะยายตาไม่รู้จริงๆแต่ยายตา เพิ่งมาเมื่อวันสองวันนี่แหละมี แฟนคลับยายตาเขียนมาบอกโอ้ยายตามี subscribe เพิ่มขึ้นเรื่อยๆเลยทีนี้ยายตาก็เลยมโนโอ้ subscribe แสดงว่ามีคน สมาชิกหรือกดติดตามอะไรอย่างนี้นะไม่รู้ว่าใช่หรือเปล่าถ้าใช่ก็บอกยายตาด้วยนะบอกแล้วว่ายายตาชนบทไม่รู้เรื่องอะไรเนี่ย <laughs> มา มาเด้อมาเด้อ เรื่องมีงูไหมยายตาก็ เคยบอกไปแล้วเนาะว่าเนาะ เมืองไทยเรามันถ้าเป็นอย่างนี้ไม่กล้ามานั่งมาคุยอะเนาะอยู่นี่ไม่มีงูเราเพื่อนๆสบายเดินสบายหายห่วง งูเงือไม่มีหรอก ไม่มีสัตว์มีพิษ นอนสบายมันมีอยู่อย่างหนึ่งที่มันลงหนังสือพิมพ์บ่อยๆคือลูกเห็บโอ้ลูกเห็บลูกเห็บตัวเห็บเห็บที่มันอยู่ในหมาน่ะ เห็บน่ะเห็บแบบบ้านเรานั่นแหละ มันชอบอยู่กับสัตว์ใช่ไหมถ้ามันมาถ้ามันกัดเราเวลาเราดึงออกต้องไอ้ตัวที่เรานั่นต้องดึงออกให้ดีถ้าดึงออกไม่มันฝังอยู่ในนั้นถึงตายได้นะเพื่อนๆแต่ว่ามันไม่มีหรอกส่วนน้อยในนี้ถ้ามันไม่มีสัตว์ป่ามามันก็ไม่มีหรอกเพื่อนๆเนาะถ้าเราเข้าป่าเนี่ยอาจจะคอยระวังหน่อยเนี่ย <laughs> มาเด้อเพื่อนๆไลฟ์สด <laughs> ไอ้นั่นอีกเฟซบุ๊กนะมีคนถามมาเยอะเลยเพื่อนๆเฟซบุ๊กยิตาลองสมัครดูแล้วยิตากลัวไม่ได้ให้ลงชื่อลงอะไรยิตาก็โอ้ยคิดแล้วคิดอีก ยกเลิก <laughs> คิดแล้วคิดอีกจะสมัครแล้วเพื่อนๆแต่ มันยัง <laughs> สมัครมันยังไม่ได้สมัครนะสมัครแล้วก็ไม่รู้จะเล่นเป็นหรือเปล่านะถ้ายิตา สมัครได้เล่นเป็นเดี๋ยวยิตาจะบอกเพื่อนๆเองนะจะแจ้งทาง YouTube นี่แหละ <laughs> เฟซบุ๊กขอถามอีกนิดเพื่อนๆเฟซกับเพจ มันเหมือนกันไหม มันแดงสตรอเบอรี่นะไม่ใช่แดงลิปสติกนะเพื่อนๆ เฟซกับเพจกับเพจนั้นมันเหมือนกันไหมเพื่อนๆตอบด้วยไม่เห็นมีใครตอบเลยสักคนโอ้ยมานั่งไลน์อยู่คนเดียว มีเพื่อนหลายๆคนถามมาเหมือนกันว่าเยตาอายุเท่าไหร่ เยตาก็ตอบไปแล้วแหละเพื่อนๆแต่เยตาก็อยากจะพูดอีกเพราะว่าเยตาบางคนน่ะ มีหลายคนนะแบบดูเป็น เปิด YouTube ดูเป็นนะเนาะแต่อ่านหนังสือไม่ได้หรือจะถามอะไรอยากรู้อยากอะไรอะไรก็ ไม่รู้นะอ่านหนังสือไม่ได้แต่เปิดดูได้มันก็มีหลายคนอยู่นะเยตาก็จะบอกว่าเยตาน่ะ ปลายเดือนนี้ อายุเป็นแค่เพียงตัวเลขนะเพื่อนๆเยตาไม่หวง <laughs> เยตา นิสัยใจคอยังเด็กๆอยู่ <laughs> แต่ตัวเลขสูงแล้วเพื่อนๆปลายเดือนนี้45นั่นแหละ มีเพื่อนๆทำมา เนาะเยตาเป็นคนศรีสะเกษพูดเขมรนั่นแหละ <laughs> เว้าก็เป็นอยู่อีสานนั่นแต่บ่อยากสิเว้า เนาะ ไม่มีอะไรโอ้ยยายตานะทลายสดแสดงว่า คุยมวนเนาะ โอ้ย เดี๋ยวขอกินกะปิดีกว่า มีอะไรอีกเพื่อนๆไม่มีอะไรหรอกวันนี้ยายตะแค่แบบ ลมมันเย็นดีสบายดีตั้งมั้ง มีคนถามว่าเคยเอาเสื่อมาปูนอนใต้นี่ไหม ไม่เคยยายตะนั่งแต่ข้างบ้านนู่นนะไม่เคยเอามาปูนอน <laughs> นั่งข้างบ้านนั้นก็เย็นนะเพื่อนๆ มากะปิ กินนี่กะปิ อ้าวใหญ่ ครั้งแรกในตั้งแต่มาอยู่ใน11 ปีเพื่อนๆเยตะโอ้ยโง่โง่ โง่จริงๆเลย เพิ่งห่อกะปิมา อร่อย ลูกเริ่มใหญ่แล้วเพื่อนๆ โอ้ย ไป มาเด้อมาเด้อ เดี๋ยวนะ เดี๋ยวสักพักหนึ่งใกล้แล้วแหละเดี๋ยวตาจะพาไปเก็บสตรอเบอรี่ เดี๋ยวตาว่าพาไปเก็บอะไรนะเมื่อกี้ ไม่ใช่พูดผิดอีกแล้วปะ <laughs> พาไปเก็บอะไรนะสตรอเบอรี่ใช่ไหม ใช่ไหม เก็บเชอรี่เก็บเชอรี่ <laughs> ไม่ใช่สตรอเบอรี่ไม่รู้นะยายตาว่าพาไปเก็บอะไรเมื่อกี้ ยายตาจะพาไปเก็บเชอรี่ พาไปชิมเชอรี่ เชอรี่ เห็นไหมเพื่อนๆเชอรี่ ลูกมันจะเป็นอย่างนี้ มันมีหลายหลายพันนะเพื่อนๆ สีออกดำๆก็มี สีออกแดงๆก็มี ไม่ต้องจิ้มกะปิแล้วอันนี้หวานแล้ว เริ่มหวานแล้ว จิ้มพริกเกลือ ไม่ต้องจิ้มหรอกหวานแล้วแหละ <laughs> ทรมานคนดูอีกแล้วอีกแล้ว <coughs> เฮ้ยคนจมยายตาแล้วนะ <coughs> แสดงว่ามีคนนินทายายตาแล้ว <laughs> กินคนเดียว แช่งให้ท้องเสียหรือเปล่าก็ไม่รู้ <laughs> โอ้ยเย็นสบายดีจังเลยเพื่อนๆเสียดายเนาะ เสียดายยายตาไลฟ์สดไม่เป็นถ้าไลฟ์สดเป็นนะโอ้ยนั่งคุย <laughs> ไม่ต้องทำงานทำการละมั้ง <laughs> พรุ่งนี้จะไปหาหมอแล้วพรุ่งนี้เพื่อนๆ นวดแผน รอบสองแล้ว รอบแรกหมอเขียนใบให้ เขาเรียกว่าใบอะไรนะ ไปนวด6 รอบ 6 รอบมาก็เหมือนเดิมอันนี้รอบสอง นวดอีก6 รอบ พรุ่งนี้เป็นรอบที่3เหลืออีก3 รอบก็ดูว่าจะเป็นยังไง อยู่อย่างนี้มันไม่ได้ปวดอะไรผมเคยทำงานอะไรมันไม่ปวดนะมันไม่ปวดมันแค่ยกขึ้น ยกขึ้นไม่ได้แค่นี้ แล้วไปข้างหลัง และมันจะปวด ไม่รู้เป็นอะไรมีเพื่อนบางคนก็บอกว่าไหล่ติดไหล่อะไรให้ทำอย่างงู้นอย่างนี้แต่ไม่ อยู่นี่เขาหมอเขาก็ให้ออกกำลังกายอยู่กำลังกายแขนทำอย่างงู้นอย่างนี้นะแต่มันก็ยังเหมือนเดิม สตรอเบอรี่หวานหวานเพื่อนๆแดดมันจัด แดดมันจัดดีนะ ลูกดำๆอย่างนี้ จะหวานสตรอเบอรี่ แค่นี้แหละเพื่อนๆ ไม่มีอะไรไร้สาระ แค่คิดถึง คิดถึงก็ออกมาหาเนาะ ยังไม่รู้ว่าจะทำอะไรโชว์ไง ก็เลยเอามาคุยก่อน เดี๋ยวได้โอกาสจะตำผลไม้รวมอย่าตากลัวแต่เพื่อนๆหิวตามนะไม่อยากจะโชว์อย่าตาตามกินแล้วแหละเอ้ยจะไม่โชว์เฉยๆ อร่อยนะเอ้ย สดน้ำนะเพื่อนๆ ตำใส่กะปิใส่ปลาร้านะ กะปินี่ตำกะปินี่ต้องตำกับพริกนะ เพราะไม่ตำรวมกับพริกกะปิมันจะไม่ละลายนะตำพริก กระเทียมพริก ตำกับกะปิ ตำเสร็จแล้วก็ ผลไม้ไหนที่แข็งๆอย่าง แอปเปิลนี่ก็ทำให้มันแหลกก่อนตำแอปเปิลก่อนนะให้มันแหลก อันไหนที่แข็งๆ ตำผลไม้ดิบ ดิบรวมสุก ตำผลไม้ดิบรวมสุกเดี๋ยว สัญญาเดี๋ยวจะทำให้กิน เดี๋ยวมากินด้วยกันนะเดี๋ยวจะทำให้กินยายตาสัญญาแล้วนะ จ้าแค่นี้แหละ วันนี้ก็แค่นี้แหละเดี๋ยววันหลังเจอกันใหม่ บาย <laughs> คิดถึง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  คิดถึงยายตาบ้างไหมเพื่อนๆยายตาบ้าเอ้ย แอบดูก่อนไม่ค่อย <laughs> ไม่ใช่ข้างบ้านดูตามหน้าต่างเปล่านั่งดูตามหน้าต่างเห็นยายตานั่น จ้าคิดถึงคิดถึง